นี่เป็นภาพการทำที่หนีบปลาอบโอ่งไก่อบโอ่งหนูอบโอ่งของร้านปลาอบโอ่งบรบือ ตั้งอยู่ริมถนนสายมหาสารคามบรบือ พื้นที่บ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม โดยนางธนัดดาชัยนิคม เจ้าของร้านป่าอบโอ่งตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวว่า ตนทำอาชีพขายปลาอบโอ่งไก่อบโอ่งมาหลายปีแล้ว ซึ่งอุปกรณ์ที่นำมาใช้ทำปลาอบโอ่งไก่อบโอ่งทั้งที่หนีบปลาที่หนีบไก่ การดัดแปลงโอ่งมาทำเป็นเตาอบ สามีจะเป็นผู้ประดิษฐ์และก็คิดค้นขึ้นเองทั้งหมด ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี ทั้งปลาอบโอ่งไก่อบโอ่งรวมถึงที่หนีบที่นำมาใช้ในการหนีบปลาหนีบไก่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หนีบได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก โดยในส่วนของที่หนีบที่ประดิษฐ์ขึ้นมานี้จะใช้อุปกรณ์ก็คือสแตนเลสซึ่งที่หนีบปลาหนีบไก่นั้นจะมีแบบลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยออกแบบและก็ทำการดัดเชื่อมสแตนเลสตามแบบที่กำหนดไว้ เพื่อให้ได้ที่หนีบตามแบบและก็รูปทรงที่ต้องการ ส่วนโอ่งนั้นก็จะใช้โอ่งมังกร จะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้ โดยทำการเจาะก้นโอ่งเพื่อวางเตาถ่านและก็ทำฐานเหล็กเพื่อรองรับโอ่งมังกร นอกจากนี้ยังทำช่องอากาศเพื่อควบคุมความร้อนของเตาถ่าน และทำล้อติดที่ฐานของโอ่งเพื่อสะดวกในการเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนย้ายอีกด้วย โดยนางธนดาชัยนิคมได้กล่าวต่อไปอีกว่า หลังจากที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนเกี่ยวกับที่หนีบปลาและก็ที่หนีบไก่ จึงได้พัฒนาออกแบบที่หนีบเพิ่มเติม เพื่อสะดวกในการนำไปใช้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นที่หนีบหนูพุกหนูนาที่หนีบกุ้งที่หนีบปลาดุกปลาช่อน ที่หนีบเนื้อหมูคอหมูอบโอ่งเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อสร้างความหลากหลายในการนำไปใช้ในการทำเมนูอาหารอบโอ่งซึ่งข้อดีของการทำเมนูอาหารอบโอ่งไม่ว่าจะเป็นปลาอบโอ่งหนูอบโอ่งหมูอบโอ่งไก่อบโอ่งก็คือสะดวก และก็ความสุขนั้นจะสม่ำเสมอทั่วตัวทำให้อาหารทั้งปลาหนูหมูไก่อบโอ่งมีรสชาติที่อร่อยสุกทั่วตัวทำให้ทั้งปลาอบโอ่งไก่อบโอ่งรวมทั้งที่หนีบปลาและก็ที่หนีบไก่รวมถึงที่หนีบอื่นๆนั้น สามารถที่จะได้รับการตอบรับจากประชาชน ทั้งในจังหวัดมหาสารคามและจากต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
อยากให้เว้าสู่ฟังนะครับ การพัฒนาของเฮาจนปัจจุบันนี้เห็นว่าได้เฮ็ดได้หลายอย่างดีได้หลายอันครับครับมีแบบใดจังใดนะครับ
ค่ะตอนนี้ที่เราผลิตมาใหม่ก็มีจะเป็นตัวหนีบปลาแพนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวหนีบปลาแพ อันนี้สำหรับคนที่ว่าบ่กินมันเพราะต้องการเอาปลาไปทอดค่ะเขาก็
ประมาณว่าแพ
จะแพแล้วเขาก็ไปอบในโอ่งค่ะตัวนี้
อ๋อครับ
คือว่าเขาจะเป็น เป็นหนีบพวกไก่เป็นไม้ก็ได้ค่ะเป็นไก่เป็นไม้แบบ
ครับ
คือจังว่าเป็นไก่ปิ้งแต่ว่าแทนที่เขาจะปิ้งในเตาเขาก็มาอบในโอ่งแทนค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ
แล้วก็จะเป็นตัวหนีบปลานิ่นตัวนี้เขาผลิตตั้งแต่โดนแล้วนะคะ
อันนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเลย
จ้ะ เป็นไฮไลท์ของเราแล้วก็
เป็นตัวรักที่เขาเฮ็ดมาตั้งแต่ต้นครับครับอันนี้มีปลานิ่นปลาทับทิม
แมนค่ะ เป็นปลานิ่นปลาทับทิมได้ค่ะ
ครับน้ำหนักตัวใหญ่ปานใดครับอันนี้
ตั้งแต่ ปลาโตหาขีดจนถึง 1.7 โลค่ะ
อ๋อหาขีดจนโลครึ่งโลจนหอดโลกว่า
จ้าจนหอดโลกว่า
ครับก็สามารถรับน้ำหนักนี้ได้
ตัวนี้ก็เป็นหนีปลาหมอนะคะ
อ๋อปลาเข็ง
จ้าปลาเข็งบานเฮ้า
ปลาเข็งนี่ขนาดใหญ่เกิดจะได้เห็นป่ะครับ
จ้า กะ2 ตัวโลก็ได้ค่ะ
2 ตัวโลเนาะ
จ้า
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นตัวหนีปลา ไอ้ตัวหนีบ กุ้ง ค่ะ
นี่กุ้ง
หนีบกุ้งแล้วก็หนีบหมู
นี่กุ้งไอ้กุ้งกล้ามกรามใหญ่ๆนี่ดิ
จ้ากลุ่มกามใหญ่ๆหรือว่าจะเป็นหนีบข้อหมูย่างสิก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ข้าวหมูย่างก็ได้
จ้า
ครับครับ
ต้นตัวนี้จะเป็นตัวหนีบหนูนะคะหนีบหนูพุกหนูใหญ่หนูเลี้ยง
อ๋อหนูครับครับหนูพุกหนูหน้านี่เนาะ
จ้าหนีบหนู แมนค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบปลาดุก
จะปลาดุก
จ้า
อ๋อเดี๋ยวเจ้าเสียบปลาดุกย่างไงเป็นไม้เสียบย่างกันบ่ครับ
แมนค่ะอันนี้เขาเสียบเขาบ่ต้องการ
อ๋อเสียบยัดลงปากเข้าไปแล้วทะลุหาง
จ้า
อ๋อ
คือว่าเขาเสียบตั้งแต่หางขึ้นไป
ครับอ๋อทะลุปาก <laughs> เออ
ค่ะ ค่ะทะลุปากไปจนถึงไตข้าง
อ๋อใส่ข้าง
จ้าไตข้างของปลาดุก
แล้วก็ไปหอยอยู่ในโอ่ง
ค่ะแล้วเขาไปหอยในโอ่งค่ะอบในโอ่ง
อ๋อ ครับ
แทนการปิ้งเพราะว่าขันเขาอบในโอ่งน่ะมันจะเหลืองดีค่ะ
ครับ ครับครับครับ
อันตัวนี้จะเป็นตัวเกี้ยวไก่
อ๋อเกี่ยวไก่กันนี่
แมนค่ะ
ว่ามันเป็ดไก่ก็ได้เหมือนกันด้วย
เป็ดไก่ค่ะเป็ดไก่หมูก็ได้
อ๋อเป็ดไก่
ค่ะ
หมู
น่องก็ได้ค่ะน่องไก่ก็ได้
น่องไก่ก็ได้
แมนค่ะ
ก็คือประเภทเป็ดประเภทไก่นี่แหละประมาณนี้แหละ
แมนค่ะได้
นะครับสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้
แมนค่ะ
ในการเอาเสร็จแล้วก็ไปหอยโอ่งที่กันโอ้
แมนค่ะ
ครับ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 โอ้ครับครับเอาวัตถุดิบนี่แม่นอีหยังครับวัตถุดิบนี่เป็นเหล็กที่เป็นหยังครับ
วัตถุดิบนี่เขาจะใส่นี่เป็นสแตนเลสหมดเลยนะคะ
เอาเป็นสแตนเลสบ่ครับ
สแตนเลสเกรด304ค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่น็อต
สาเหตุที่ใช้สแตนเลสเนื่องจากอีหยังครับ
สแตนเลสนี่เขาจะบ่ขึ้นสนิมค่ะ
อ๋อบ่ขึ้นสนิม
แล้วก็ มันก็สีขาวแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
อ๋อทำความสะอาดง่ายน้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็พวกน็อตอิหยังพวกนี้เขาก็ใส่เป็นน็อตสแตนเลสหมดเลยค่ะ
อืมครับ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 โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาแนวคิดที่ได้เฮ็ดขยายผลจากแนวหนีปลามาเป็นหนีบหนูหนีบหมูหนีบไก่
ค่ะ
แล้วก็หลากหลายรูปแบบปลาแพน้ำเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับแนวคิดที่ได้เฮ็ดหลากหลายรูปแบบจังซี่ครับ
ค่ะก็คือว่าเขาคิดว่า มันเป็นตัวแปรคือว่าในการที่เขาคือว่าเขาอบในโอ่งได้ทุกอย่างใช่ไหมคะอุปกรณ์ที่เขาเฮ็ดมานี่คือว่าสามารถจะเอาหยังก็ได้มาอบในโอ่งแล้วเขาก็เลยคิดว่า
ครับ
แทนที่ว่าเขาจะปิ้งหรือว่าเขาจะเฮ็ดให้มันยากๆเขาก็ว่าเฮ็ดให้มันง่ายๆไปเลยคือว่าผลิตอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็ให้สามารถอบในโอ่งได้จังซี่ค่ะ
ครับครับกับกระบวนการเฮ็ดนี่เขาจังไดเขาเฮ็ดบองไว้บ่ครับเพื่อให้เฮ็ดเป็นรูปเป็นทรงไหมครับ
เฮ็ดค่ะคือว่าแฟนน่ะเพิ่นก็จะออกแบบ บล็อกออกแบบจิกให้ลูกน้องจังซี่ค่ะให้เพิ่นดัด
ก็คือออกแบบบล็อกออกแบบรูปร่างเสร็จแล้วก็ไปดัด
ค่ะ เอาแบบรูปร่างค่ะแล้วก็ไปดัดค่ะ
ให้ได้ตามรูปร่างที่เขากำหนด
แมนค่ะแมนค่ะแล้วก็ผลิตชิ้นส่วนตาม ที่ออกแบบขึ้นมาจังซี่ค่ะ
ครับแล้วก็ไปเชื่อม
กลับไปเชื่อม
ตามแบบ
แมนค่ะ
อ๋อครับ
เชื่อมแล้วเรากลับไปล้างทำความสะอาด
ครับยากบ่ครับยากบ่ครับกระบวนการก็จะได้เป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นหรือยากตอนขึ้น
ก็คนออกแบบก็ยากอยู่ค่ะแต่ว่าคือว่า มันก็มีบล็อกมีหยังนำมันก็เลยเฮ็ดง่ายจังซี่ค่ะ
อ๋อครับพอง่ายๆก็คือตอนแรกคิดออกแบบนี้ยากเติบแต่ว่าพอได้สักชิ้นสองชิ้นแล้ว
จ้า ส่วนสิคิดได้เพราะว่า
มันก็ไหลเลยบัด
ส่วนสิคิดได้เราต้องเอาหนูเอาปลาเอาไก่หยังเนี่ยมาลองเบิ่งก่อนจังซี่ค่ะแล้วก็พอมันโอเคมัน
ครับ
perfect แล้วเราก็จังค่อยคิดสิขายจังซี่ค่ะ
ครับ อ๋อก็คือวัดเป็นแบบออกมาว่าจะได้เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าพอได้รูปร่างได้ต้นแบบมาแล้วก็บ่ยากละ
จ้า ค่ะก่อน แม่นค่ะอย่างเฮาสิเอาปลาหมอนี่สิเฮ็ดที่นี่ปลาหมอนี่เฮาก็ต้องซื้อปลาหมอมาลองเบิ่งค่ะเฮ็ดปลาหมอมาลองแล้วก็เฮ็ดมาออกแบบเบิ่งจังซี่ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ว่าเขาสิอยู่จังไดมันจังสิอยู่
แม่นค่ะ
ไหนจังไดความ
มันจังสิใช้งานได้
มันสิใช้งานประโยชน์ได้จริงมันสิแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
ทีแล้วเขาก็ต้องไปทดลองก่อน
แม่นค่ะ
อ๋อ ครับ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 โอ้แล้วลักษณะการอบในโอ่งความพิเศษของเขานี่คืออย่างครับนี่อบในโอ่ง
ก็คือว่าจะเฮ็ดให้สุกทั่วตัวค่ะ
ครับ
จะเป็นปลาเป็นไก่เป็นหมูเป็นเป็ดเฮาเนี่ยคือว่าลักษณะการปิ้งเนี่ยคือว่าบางทีมันก็ควบคุมไฟบ่ได้
ครับ
แล้วก็บางทีอาจจะไหม้ก่อนจังซี่ค่ะแต่ว่าถ้าเฮาอบในโอ่งน่ะ
ครับ
ไฟมันสิควบคุมอยู่ในหันมันสิร้อนอบอวนคือว่ามันสิคือใช้วิธีการอบอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มันสิบ่โดน ไฟโดยตรงค่ะมันจะค่อยๆกินไฟไปเรื่อยๆความสุกก็ค่อยๆไปเรื่อยๆจังซี่ค่ะ
ครับให้ในซุปตัวโตและก็สม่ำเสมอ
แม่นค่ะ แม่นค่ะสุกสม่ำเสมอแล้วก็
อ๋อครับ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 
สุกทั่วจังซี่ค่ะ
ครับครับเขาเฮ็ดเรื่องของอาชีพเฮ็ดเรื่องของไอ้ อบโอ่งเนี่ยความหลายอย่างเนาะทั้งป่าทั้งหนูทั้งหมูทั้งไก่ โดนแล้วครับไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วก็ โดนอยู่ค่ะคือว่าจริงๆก็คิดมาได้4-5 ปีได้แล้วค่ะ
ครับครับ
แล้วก็เฮาก็มาลองขายพอเฮาลองขายแล้วมีคนถามเฮา
ครับ
แล้วเฮาก็เลยผลิตออกมาเพื่อจะจำหน่ายแล้วก็
ครับ
บอกวิธีการให้เพิ่นนำจังซี่ค่ะ
ครับแรกแรกก็คือเริ่มต้นจากการขายปลาขายไก่ที่อบอยู่ในโอ่ง
จ้า จ้าเริ่มแรกเฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิขายค่ะ
ครับ
เริ่มแรกเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดไปเพื่อเฮาจะได้ไปหนีปลาแล้วก็อบปลาขายจังซี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ตอนนี้แฟนเพิ่นก็เลยแบบมีความคิดว่า จะผลิตตัวอื่นขึ้นมาเสริมขึ้นมานำจังซี่ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นการแบบ กระตุ้นให้คนที่เขาอยากมีอาชีพจังซี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็
มองง่ายๆจากที่แรกก็ขายปลาเป็นโตละ
ค่ะ แม่นค่ะ
บัดนี้ไปไปมามา อันลักก็กลายเป็นขายหมองหนีบ
ค่ะ ขายทั้งปลาอบโอ่งนำขายส้มตำนำแล้วก็
ครับ
เขาก็มาขายตัวนี้นำ
ครับครับเป็นไงฮะตัวนี้หลังจากที่มีการพัฒนามีการประยุกต์เพื่อที่สิรองรับ หลายๆ อย่างได้รับการตอบรับเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ การตอบรับดีค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเฮานี่ก็หลายนะคะ แล้วก็เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอาชีพหยังบางคนเพิ่นก็อยากให้แบบ เฮ็ดอาชีพที่แบบบ่ต้องลงทุนหลายจังซี่ค่ะแล้วก็ลงทุนหลักพันแต่ว่า เฮาได้สามารถตีทุนคืนได้ไวจังซี่ค่ะ
อืมครับครับแล้วลักษณะการขายตอนนี้เฮาเฮ็ดโอ่งให้นำบ่ครับเพราะว่าเห็นมีฐานมีหยังก็ต้องเฮ็ดทั้งหมด
ค่ะก็มีตะขาโอ่งมีท่อไฟแล้วก็
ครับ ครับ
มีเตาที่เฮาดัดแปลงอยู่ในชุดของเฮาจังซี่ค่ะ
อื
ค่ะถ้าลูกค้าจะมาเรียนก็คือว่าเฮาก็ยินดีสอนให้
ม ครับ
เรื่องสูตรน้ำจิ้มวิธีการอบแล้วก็วิธีการ ควักใส่ปลานี่ค่ะ
ครับ
คือว่าเฮาก็สอนให้ลูกค้าทุกขั้นตอนเลย
อื
คันมาเรียนนี่เฮาอยากให้ลูกค้ามาช่วงเช้านะคะ
ม ครับ
มาช่วงเช้าเพราะว่าเฮาจะได้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรก แล้วก็จนวิธีการเฮ็ดน้ำจิ้มใช่ค่ะ
ครับเห็นว่าโอ่งเขามีหลายขนาด
ค่ะถ้าเป็นขนาดไซส์เขาจะมี2ไซส์ค่ะ
ครับ
ไซส์ L กับ XL ค่ะก็คือว่า19
อ๋อ
นิ้วกับ21 นิ้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าง่ายคือโอ่งน้อยๆพอได้เฮ็ดกินในครัวเรือนนี่นะอยากมีไว้ยามอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินจังซี่มันสิบ่
จ้า แมนค่ะคือว่า
สิ้นเปลือง
มีแบบเฮ็ดแบบกินแบบในครัวเรือนก็มีหรือว่าเฮ็ดแบบเพื่อเป็นแบบจำหน่ายเฮ็ดเพื่อจะเป็นขายก็มี
แต่ใส่โอ่งใหญ่จังหน่อยมันโอ่งน้อยมีสุกเร็วกว่านี่ความร้อนมันอยู่
จ้า ความร้อนก็สำคัญค่ะใช้เวลาอบพอกัน ค่ะ
อ๋อครับครับเพียงแต่ว่าไอ้ได้ปริมาณที่น้อยกว่าเพราะว่าโอ่งมันน้อยกว่า
ค่ะ แมนค่ะ
อ๋อ ครับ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  เดี๋ยวพี่น้องสนใจครับอยากจะ มาศึกษาเรียนรู้นะครับหรือว่าอยากได้โตนีบหรืออยากได้เป็นชุดเนี่ยครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหลายๆอย่างเพราะว่าจะป่าละเป็นป่าเป็นสิไก่เป็นสิหนูเป็นสิหมู
ค่ะ
นะครับเพิ่นสิติดต่อได้จังไดนะครับ
ค่ะติดต่อที่เบอร์099ค่ะ098 4969ค่ะหรือว่าจะ add ไลน์เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ099 098 4969ค่ะมีโทรมาได้ตลอดเลยค่ะ
ครับครับ ครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ